ลำดับต่อไป จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นแนวทางอบรมจิตใจของตน ให้เบาบางจากกิเลส อกุศลธรรมทั้งปวง การบำเพ็ญธรรม คือการทำใจให้สงบ และทำให้เกิดความรู้แจ้ง ทั้งสองประการนี้ เป็นหนทางแห่งความชำระใจให้หมดจด ใจที่หมดจด คือใจที่ผ่องแผ้ว คือใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลส อกุศลธรรมที่ได้ชื่อว่ากิเลส อันเกิดมาจากเครื่องข้อง มีรูปเป็นต้น ทำให้ใจเกิดราคะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิ เป็นชื่อของกิเลส เป็นสิ่งที่ควร ระงับสะสางให้เบาบางไปจากจิตใจ เพราะ เป็นเหล่ากอของอกุศล ทำให้เกิดทุกข์ ทำให้มีความพยายามในทางที่ผิด บุคคลผู้ข้ามเครื่องข้องเหล่านี้เสียได้ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ บุคคลผู้ชนะกิเลสเหล่านี้ได้ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะเหนือฝ่าชนะสงคราม ดังเรื่องเล่าในพระสูตรหนึ่งว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับณพระเชตวันเมืองสาวัตถี สมัยนั้นมีภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อสังคามชิ ปฏิบัติธรรมอยู่ ประวัติของพระเถระรูปนี้ เมื่อเป็นฆราวาสนั้นมีครอบครัวมีเรือนมาก่อนมีลูกยังน้อยอยู่ ครั้นได้มาออกบวชก็มุ่งตั้งใจปฏิบัติธรรม จนได้สำเร็จอริยมรรคอริยผล วันหนึ่งภรรยาเก่าของท่าน อุ้มลูกน้อย มาหาพระเถระ แล้วก็วางลูกไว้ตรงหน้าพระเถระว่าอ้าวนี่ลูกของท่าน ท่านจงดูจงเลี้ยงดูบุตรของท่าน พระท่านก็เฉย นางกล่าวอย่างนี้อยู่สองสามครั้ง พระท่านก็เฉย นางลุกออกจากที่นั้นไป แล้วก็ค่อยๆหันมาดู พระสังฆามชิ พระเถระสังฆามชิ ก็นิ่งเฉยอยู่ตามเดิม นางจึงคิดว่าสมณะนี้ คงไม่ยินดีในลูก คงไม่เลี้ยงลูก แล้วจึงหวนกลับมาอุ้มอาบุตรน้อยของตนจากพระเถระนั้นไป สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูเวไนยสัตว์ ด้วยญาณอันทิพย์เห็นอาการของพระเถระนั้นแล้ว จึงได้ เปล่งอุทานขึ้น ดังพระบาลีว่า สังคามะสังคามะชิวิมุตตัง ตามหังพรามนังเป็นต้น ซึ่งแปลความว่า ผู้ใดก้าวล่วงเครื่องข้อง ย่อมไม่เศร้าโศกทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า คำว่าเครื่องข้อง ในที่นี้คือ สิ่งที่ติดอยู่กับอารมณ์ สิ่งที่ใจเข้าไปพึงพอใจได้แก่ รูปที่น่าพอใจ เสียงที่น่าพอใจ กลิ่นที่น่าพอใจ รสที่น่าพอใจ สัมผัสที่น่าพอใจ อารมณ์ที่รู้สึกกับจิตน่าพอใจ ทั้งหกอย่างนี้ท่านแสดงว่าเป็นเครื่องข้อง เมื่อบุคคลใดตัด ละ อารมณ์เหล่านี้ไม่ได้ ก็ย่อมเพลิดเพลินมัวเมาอยู่ จิตผสมกับรูปเสียงเป็นต้น ด้วยความอาลัย ด้วยความพึงพอใจน่าปรารถนา ก็หมกมุ่นอยู่กับอารมณ์นั้น ทำให้เกิดกิเลส ห้าประการ คือราคะ ความกำหนัด โทสะความขัดเคือง โมหะความลุ่มหลง มานะความถือตัว ทิฏฐิความเห็นผิด ห้าประการนี้เรียกว่ากิเลส เพราะเป็นเหตุที่ทำให้ใจมัวหมอง เพราะมาจาก เครื่องข้องดังกล่าวมาแล้ว ราคะคือความพึงพอใจในรูปและในวัตถุ อันเป็นที่น่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่หวงแหนห่วงใยอะไรอาวรณ์ จิตที่ผูกพัน อยู่กับอารมณ์เช่นนี้ จึงไม่สามารถที่จะเข้าสู่ความดีคือความสงบได้ เมื่อความดีคือความสงบ ไม่เกิดมีขึ้นในจิต ปัญญาที่แท้ ที่จะตัดกิเลสอย่างละเอียดต่อไปก็ไม่เกิดมีขึ้น ความคล่องจึงติดอยู่ในภพในชาติแห่งความหมุนเวียน อันเป็นภพเป็นชาติที่เกิดแก่เจ็บตาย อยู่เช่นนี้ ชาติใด ที่ภพชาติใดภพใดที่เกิดขึ้น ก็ไม่พ้นจากภาวะตามคำที่ว่า ชาติบิดุคาชราบิดุคามรณัมบิดุคัง เกิดมาแล้วก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย แก่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุข เจ็บก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุข กว่าจะตายก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุข และตายไปแล้วก็ยังไม่มีความสุขเพราะไม่รู้ว่าจะไปข้างไหน ถ้าไม่ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและไม่ได้ปฏิบัติจนถึงซึ่งความมั่นใจ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนบุคคลผู้ไปไหนยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็หาความสุขไม่ได้ เหมือนผู้เดินทางไกลด้วยเท้า มืดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าที่จะไปพักที่ไหนเป็นอย่างไร ความข้องใจความกังวลใจก็เกิดมีขึ้น ความตายของบุคคลก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ราคะจึงเป็นเหตุให้พัวพันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทุกข์ แม้โทสะ โมหะก็เช่นเดียวกัน หลงติด ความชอบความชัง ความชอบเป็นราคะ ความชังเป็นโทสะ ย่อมประทุษร้ายจิตใจ ที่ผ่องแผ้วให้เกิดความเศร้าหมอง เหมือนน้ำ ที่แม้จะไม่มี ตมไม่มีตะกอนก็ตาม แต่น้ำร้อนที่กำลังเดือดอยู่ ก็ย่อมเป็นฟองเดือดพล่าน หาความสงบหาความนิ่งหาความผ่องใสไม่ได้ จิตก็เหมือนกันเมื่อโทสะเกิดขึ้น ก็มีอาการเป็นเช่นเดียวกัน แสวงหาต่อสิ่งที่ อารมณ์ต้องการในเวลานั้น เกลียดชังในอารมณ์อันใด ก็พยายามทำลายทำละทำลายล้างผลาญสิ่งนั้น ให้สิ้นไปตามความต้องการของตน ไม่เคยนึกถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ คนเมื่ออารมณ์แห่งโทสะกำลังเกิดขึ้นแล้ว แม้ของใหญ่ก็เห็นว่าของเล็ก ของหนักก็สำคัญว่าเป็นของเบา ของน่าเกลียดน่ากลัวก็สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกลียดน่ากลัว สิ่งไม่ค่อยกล้าไม่น่าจะไปเข้ากล้าทำก็ไปกล้าทำ ไม่น่าจะพูดก็ กล้าพูดให้เกิดมีขึ้น ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์แห่งเครื่องข้องทางจิตใจ ให้หวั่นไหวไปด้วยอารมณ์ต่างๆจึงไม่พ้นจากความทุกข์ไปได้ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ส่วนโมหะความหลงก็เช่นเดียวกัน คือหลงในความชอบหลงในความไม่ชอบนั่นเอง ดังพุทธภาษิตที่กล่าวแก่ภิกษุว่า สินจะภิกขุอิมังนาวัง สิตตาเตละหุเมสติ เชตวารากันจะโดสัญจะตะโตนิพพานเมเหสิ ภิกษุทั้งหลายเธอจึงพึงวิทเรือลำนี้วิทน้ำเรือลำนี้ เรืออันเธอวิทแล้วจะพลันถึงฝั่ง ผู้ใดตัดราคะโทสะได้จะถึงซึ่งนิพพาน คือหมายความว่า เมื่อราคะโทสะโมหะราคะโทสะไม่มี ก็ไม่มีอะไรหลงงมงาย เมื่อโทราคะโทสะไม่มีแล้ว ความหมดไปแห่งความหลงก็หมดไปด้วย ในคาถานี้จึง กล่าวถึงเพียงราคะกับโทสะ เมื่อไม่มีราคะโทสะโมหะไม่มีก็ถึงนิพพานด้วย เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ละราคะโทสะโมหะเท่านั้น จึงจะ ไม่เวียนว่ายตายเกิดซึ่งไม่ย้อนมาเกิดทุกข์แล้วทุกข์เล่าทุกข์แล้วทุกข์อีกพบแล้วพบอีก ซึ่งทนทุกข์ทรมานแต่ละครั้ง หาความสบายมิได้ ในคาถานี้ ท่านแสดงต่อไปว่า มานะ ก็เป็นเครื่องข้องเป็นกิเลสคำว่ามานะ หมายความว่าถือตัว ความถือตัวนั้นมีสามระยะ ถือว่า เหนือฝ่าเขา เสมอเขาต่ำฝ่าเขา ถ้าถือตัวเองว่าเหนือกว่าเขาเก่งฝ่าเขาใหญ่ฝ่าเขา เลิศฝ่าเขาก็ข่มขู่เขา ถ้าถือว่าเสมอต่อเขา ถึงแม้เขามีวัยสูงฝ่าก็ไม่เคารพถือว่าเสมอเท่าเขา ถ้าถือว่าต่ำกว่าเขา ก็ถ่อมตนจนน้อยเนื้อต่ำใจไม่คบหาสมาคมแม้ผู้นั้นเป็นสัตบุรุษ มานะมีอาการเป็นอย่างนี้ความเย่อหยิ่งความถือตัว ความพยองเหล่านี้ล้วนแต่เกิดจากอารมณ์ของมานะ เป็นเหตุให้เกิดอกุศลคือทำผิดพูดผิดคิดผิด และเป็นผลก็คือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดของบัณฑิตชน ไม่มีใครปรารถนาที่ จะคบค้าสมาคมด้วยความจริงใจกับบุคคลที่มีในลักษณะนั้น ถึงจะมี อารมณ์เป็นเช่นนั้น แต่เขาหาพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไปได้ ถึงจะมีความถือตัวมากเพียงใดก็ตามแท้ที่จริงก็เหมือนเหมือนกันหมด ไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี่เลย คือไม่พ้นจากความทุกข์ที่จะเกิดด้วยกันทุกๆคน เพราะฉะนั้นอารมณ์แห่งมานะจึงเป็นอกุศล จึงเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจของบุคคล ทำให้เอาตัวเองไปวัดกับคนนั้น เก่งกว่าเขา เท่ากับเขาเหล่านี้เป็นต้น พระศาสดาจึงทรงสอนให้ละเสีย เพราะไม่มีประโยชน์ เป็นหนทางแห่งความติด บุคคลผู้ปรารถนาปฏิบัติธรรมเบื้องสูง ติดอยู่กับอารมณ์ในจิตใจอย่างนี้ จะไม่พ้นจากทุกข์ได้ ดังทรงแท้ทรงทรมานพระโพธิละ ที่มีความรู้ความสามารถมาก แม้พระอรหันต์ก็สู้ท่านไม่ได้ ในเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกัน จนพระศาสดา กล่าวพูดถึงพระโพธิละ โดยเรียกย่อๆสมมติว่าพระใบลานเปล่า คือหมายความว่าท่านไม่มีคุณธรรม ตามที่ท่านรู้ที่ท่านสอน คำพูดของท่าน จึงเหมือนใบลานที่ไม่มีอักษร จนท่านเกิดความรู้สึกตัว และออกปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุมรรคผล อีกประการหนึ่งเหมือนพระสิภิกษุณี ซึ่งเป็นมารดาของพระกุมารกัสสปะ เพราะความรักลูก ความห่วงใยในลูกลูกบวชแล้วออกธุดงค์ ไม่ได้อยู่ใกล้แม่ ภิกษุณี ผู้เป็นมารดาก็กังวล พอลูกกลับมาจากธุดงค์เมื่อไรก็กวีกวาดไปหาถามสุขทุกข์ พระกุมารกัสสปะท่านเป็นพระอรหันต์นะรู้จิตใจของมารดา หวังโปรดมารดาของท่านให้พ้นทุกข์ ท่านจึงแกล้งทำเป็นไม่ใยดี ในการ ที่มารดาของท่านเอาใจใส่ต่อท่าน จนมารดาเสียใจ เมื่อเสียใจก็ตัดอารมณ์ นึกว่าเขาไม่รักเราเราก็ไม่รักเขา ลูกคนหนึ่งก็ตัดได้ แล้วก็ตั้งหน้าปฏิบัติธรรมจนพ้นทุกข์ คือตัดกิเลสทั้งหมดเป็นพระอริยสงฆ์ สาวิกาองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา ด้วยอาศัยกำลังที่น้อยใจ เป็นเหตุให้เกิดความภาคเพียรพยายาม เพราะเป็นอุบายของพระเถระ ที่ปรารถนาจะให้มารดาของตน ตัดกังวลเสียตัดความห่วงเสียตัดความอาลัยเสีย จึงจะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น ความ มัวหมองที่เกิดจากสภาพของจิตใจ ก็เพราะเกิดอยู่ในความติด ในอารมณ์เป็นเครื่องข้องต่างๆผู้ที่มีมานะก็เป็นเครื่องข้องอยู่กับอารมณ์นั้นๆจึงไม่สามารถจะพ้นจากทุกข์ได้ และมานะ อกุศลตัวนี้ ยังชื่อว่าเป็นปปัญจธรรม ทำเครื่องเนิ่นช้าแก่บุคคลผู้ปฏิบัติธรรมด้วย ทวนทิฏฐิในที่นี้หมายถึงมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด เป็นอกุศลตัวใหญ่ตัวสำคัญตัวร้ายกาจ ที่จะพาอกุศลใดๆยังไม่มียังไม่เกิดก็จะมีขึ้นเกิดขึ้น อกุศลใดๆที่มีอยู่แล้วเกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้น เป็นเหตุให้เกิดโมหะความหลง และความเข้าใจผิด ด้วยประการต่างๆชนในยุคนั้นพบพระพุทธเจ้าเป็นอันมาก มีบุคคลบางส่วนที่พบพระพบแล้วไม่พอใจ ล้วนแล้วแต่เกิดจากมิจฉาทิฏฐิ นางมาคันธียาเทวี ทั้งๆที่ฟังพระธรรมเทศนากับพ่อแม่ พ่อแม่ได้บรรลุพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม แต่นางมาคันธียาเทวีซึ่งเป็นลูกฟังอยู่ในขณะนั้นกลับได้ความโกรธ และอาฆาต พระพุทธเจ้า นี่ก็เพราะมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้าสุปพุทธะ แม้ถึงจะเป็นพระบิดาของพระนางพิมพา ใกล้ชิดกับพระองค์เป็นอันมากแต่ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ก็ไม่สามารถจะรู้เห็นธรรมได้ จนประกอบกรรมชั่วตกนรก ในที่สุด มิจฉาทิฏฐินั้น ท่านจึง กล่าวว่าเป็นอกุศลธรรมตัวสำคัญ พยายามอย่าให้อกุศลธรรมตัวนี้มีขึ้นในจิตใจ โดยใจความก็คือหนึ่งปลูกศรัทธาปสาทะ ความเชื่อลงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองปฏิบัติธรรม ตั้งแต่ ทานศีล ภาวนา จนฝ่าใจจะผ่องแผ้วหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง ให้รู้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง สาม พยายามอบรมจิตของตน ให้ตั้งอยู่ในฐานะแห่งกุศลความดีไว้อยู่เสมอ ถ้า ไม่ชำระจิตใจของตนปล่อยให้มิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้น จะเป็นผลเสียหายมากมาย ท่านกล่าวว่า บุคคลผู้ทำอนันตริยกรรมบาปหนักที่สุด มีพระเทวทัต ทำร้ายพระพุทธเจ้า พระเจ้าอชาตศัตรู ฆ่าบิดาของตน ผู้ที่ทำอนันตริยกรรมนั้นโทษหนักจริง แน่ชัดลงไปว่า สิ้นชีพแล้วต้องสู่นรกภูมินั้นภพนั้นทรมานอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น มีอายุเท่านั้นหมื่นปี เป็นกำหนด ส่วนผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ แม้จะไม่ได้แสดงว่าต้องตกนรกภูมินั้นชั้นนั้นก็จริง แต่ความเวียนว่ายตายเกิดของผู้มีมิจฉาทิฏฐินั้นไกลเหลือเกิน ไกลจนไม่มีกำหนดว่ากี่พันกี่หมื่นกี่แสนปีจึงจะได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้นมิจฉาทิฏฐิ จึงเป็นอกุศลตัวสำคัญที่ควรชำระให้หมดไปจากจิตใจ อย่าให้เป็นเครื่องข้องเป็นกิเลสอยู่ในจิตใจ ผู้ที่ใจพ้นแล้วจากราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ จึงชื่อว่าพ้นจากกิเลสผู้ใดชื่อว่าพ้นจากกิเลสผู้นั้นชื่อว่าเป็นพราหมณ์ หมายถึงผู้ที่ชนะ ผู้ใด ชนะกิเลสห้าข้อนี้ได้ เป็นผู้ที่ประเสริฐกว่าชนะสงคราม พระศาสดาจึงได้ทรงตรัสพระคาถาสรรเสริญพระสังฆามาชิ ผู้ตัดราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิได้ ว่าเป็นพราหมณ์เป็นผู้ชนะอย่างประเสริฐด้วยประการฉะนี้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งใจอบรมจิตของตน ด้วยการพิจารณาตรวจตราสภาพภาวะจิต ว่ากิเลสห้าประการนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นมีอยู่ พึงชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ราคะความชอบใจมีอยู่พึงพิจารณากายนี้ให้เป็นอสุภะน่าเกลียด โสโครกปฏิกูล โทสะพึงเจริญเมตตากรุณาไว้เป็นมหาเป็นวิหารธรรม โมหะพึงเจริญภาวนาปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายแยกออกเป็นส่วนๆเป็น ธาตุเป็นขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่เที่ยงแท้ ไม่ยั่งยืนต้องเปลี่ยนแปลงไป มานะพึงปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงว่าเกิดมาแล้วไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย มิจฉาทิฏฐิพึงศึกษาคำสอนของสัตบุรุษ มีศรัทธาประสาทะอย่างลงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มั่นคง ดำรงตนอยู่ในปฏิปทาที่ดีงามไว้อย่างสม่ำเสมออกุศลธรรมทั้งหลาย ก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ไม้แม้ใหญ่แสนใหญ่ประการใด คนคนเดียวแม้รูปร่างเล็ก เมื่อพยายามเข้าก็ยังสามารถโค่นได้ถอนรากถอนโคนได้ฉันใด กิเลสเหล่านี้ ถึงแม้จะลึกซึ้งถ้าตั้งใจประหารก็สามารถโค่นได้ทำลายลายได้ล้างได้เหมือนกัน ภูเขาเหล่ากา มีหินผา มีดินแข็งแกร่ง เมื่อบุคคล พยายามที่จะทำลายก็ยังสามารถทำลายได้ กิเลสเหล่านี้ก็เช่นเดียวกัน มิใช่เป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่จะพึงทำลายได้ เพียงอย่างเดียวข้อสำคัญคือว่าจะอยู่ในภาวะใดๆขอให้ตั้งใจทำลาย อย่ารอเลี้ยงกิเลสนั้นไว้ ทำลายได้มากได้น้อยไม่เป็นไร มันทำลายไป มันขัดลอกขัดถูไป จนในที่สุดก็จะหมดไปได้ในที่สุดเช่นเดียวกัน พระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกที่สำเร็จคุณธรรมสูงดังกล่าวมาแล้วนั้น ล้วนแล้วแต่เดินทางไกล เพื่อชำระกิเลสมาด้วยกันทั้งสิ้น เราก็เช่นเดียวกัน ควรตั้งใจพยายามขัดเกลาอกุศลธรรมต่างๆให้หมดไป ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาแล้ว เพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้หมดจากเครื่องข้องจากกิเลสต่างๆถึงถึงความสงบถึงถึงความรู้แจ้ง ตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป